Hello students, welcome to English classroom with teacher ขวัญใจประภาสายสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ กับคุณครูขวัญใจประภาสายค่ะนะคะ It's time for practice speaking นะคะ ได้เวลาฝึกพูดกันนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับขออนุญาตเข้าห้องนะคะ จะพูดว่าอย่างไรนะคะอ่ะการขออนุญาตเข้าห้องจะใช้คำว่า may I come in ขออนุญาตเข้าห้องค่ะอ่ะนักเรียนพูดตามครูช้าๆนะคะ May I come in? May I come in นะคะ พอพูดเร็วๆก็จะเป็น May I come in? May I come in? ขออนุญาตเข้าห้องนะคะ ผู้ปกครองก็ช่วยตอบหรือพี่น้องก็ได้นะคะ จะสนทนากับใครก็ได้ ช่วยตอบว่า Yes, you may. Yes, you may นะคะ นักเรียนก็จะตอบกลับว่า Thank you นะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ นั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะ May I come in? ผู้ปกครองตอบ Yes, you may. นักเรียนก็ตอบว่า Thank you นะคะ อัดคลิปส่งมาให้คุณครูเลยนะคะ See you again. Bye bye.
May I come in?
Yes, you may.
Thank you. May I come in?
Yes, you may.
Thank you. May I come in?
Yes, you may.
Thank you.